ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะผม ก็ยินดีทุกท่านกลับมาพบกับผมพรานไลท์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาเข้าป่าผูกเปลแล้วก็นอนอยู่บนห้างที่ผมเคยทำไว้นะครับผม ก็อยู่ในป่ามันก็เป็นแบบป่าที่เป็นป่าทึบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แต่มันก็เข้ามาไม่ลึก ก็จะมีนักสงฆ์เคยเข้ามาบวชป่าหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชมครับผม จุดนี้ก็ ผมก็จะเข้ามานอนกันสักพักนะครับผม เพื่อจิตใจสงบครับผม นอนในป่า โอเคครับผม ก็จะเดินกันไปที่ห้างของผม ก็ที่ผมได้ทำไว้ ก็เดินเข้าไปก็ไม่ไกลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปถึงห้างแล้วก็เราก็จะไปผูกเปลนอนบนห้างนะครับท่านผู้ชม นอนชมบรรยากาศในป่าครับผม ตอนนี้ก็เหมือนฝนมันจะตกด้วย ฟ้ามันก็ลั่นใหญ่แล้วครับพี่น้อง ฟ้าร้องฟ้าลั่นนะครับ โอ้ สวัสดีทุกท่านกันที่ห้างนะครับผม ที่ผมได้ขัดห้างไว้ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่บนห้างนะครับท่านผู้ชมครับผม นู่นครับผม ห้างอยู่ด้านบนนะครับ โอเคครับผม เราขึ้นไปบนห้างกันดีกว่า ก็ห้างนี้ผมก็ได้ทำไว้เป็นครั้งแรกที่ผมมาสร้างห้าง แล้วก็อีกอย่าง มันก็ผิดทำเลจากที่หลายๆท่านก็ทำกันนะผม ผมก็ไม่รู้ ไม่เคยทำมาก่อนเลยทำผิดนะผม ก็ผิดพลาดที่ทำไปครับ เดี๋ยวนี้ก็เลยวันนี้ต้องมาเอาออกนะครับท่านผู้ชมครับผม สาเหตุที่ต้องเอาออกนะครับผม ห้างแห่งนี้ก็ผมมาทำโดยที่ผมไม่รู้หลักการที่ทำลงไปนะผม ขัดห้างมันขัดได้ แต่ว่าจุดที่เราจะขัดห้างนี่ไม่ใช่จะขัดได้ทุกที่นะท่านผู้ชมครับผม จุดนี้ที่ผมมาขัดอยู่ที่ผมผิดก็คือ มันจะเป็นต้นไม้สองต้นนะท่านผู้ชม แล้วก็มันจะมีอีกต้นหนึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของห้วย และอีกต้นหนึ่งก็อยู่อีกด้านหนึ่งของห้วย ผมก็เลยไม่รู้เรื่อง ขัดไม้กันแบบเหมือนสะพานขวางข้ามห้วย ครอบห้วยครอบคลองเลยนะครับ ก็เลยมีบางอย่างผิดปกติครับผม ป่วยแบบไม่รู้สาเหตุนะท่านผู้ชมอาการดีๆอยู่ก็ป่วย ก็ผมก็นึกแล้วว่า ไม่รู้ว่ามันจะป่วยจากอะไร เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปตากฝนตากแดดอะไรมา ก็คิดอยู่ในใจใช้เวลาอยู่นานนะผมก็คิดคิดอยู่ก็ใช้เป็นพัก ก็นึกออกว่าผมน่าจะโดนจากเหตุการณ์ที่ผมมาสร้างห้างในครั้งนั้น ก็ได้กล่าวเจ้าที่เจ้าทางออกไปว่าถ้าผมหายป่วยแล้วเมื่อไหร่ ผมก็จะมาเอาห้างจุดนี้ออกนะผม จะทลายออกนะผมไม่ให้มัน ครอบลำคลองลำห้วยอยู่ครับผมก็การที่เรามาทำแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโทษอะไร ผมก็ไม่รู้นะผมก็ในเมื่อเราก็โดนเขาตำหนิเจ้าที่เจ้าทางตำหนิอะไรแล้วก็ถ้าเราคิดออกจุดไหนเราก็มาแก้จุดนั้นนะผมก็ไม่รู้ครับก็เลยต้องมาจุดนี้ก่อนนะผมในเมื่อบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดผมหายป่วย ผมก็หายจริงนะผมเพียงแค่นอนไปประมาณ2 ชั่วโมงครับผมนอนหลับไปหนึ่งตื่นแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็อาการที่ป่วยจากที่ตัวร้อนมาก แล้วก็มึนหัวเดินไม่ค่อยได้ครับผมก็เลยหาย ผมก็เลยเข้าป่าถือโอกาสนี้เข้าป่ามาวันนี้ก็มาเอาห้างนี้ออกนะผมห้างที่ผมได้ทำไว้กับไม้ไผ่ก็โอเคนะผมก็ เดี๋ยวเราก็จะนอนพักกันสักแป๊บนะผมจากที่ผมเดินทางมาแล้วก็เดี๋ยว นอนพักไปเรื่อยๆ แล้วก็จะชมบรรยากาศรอบๆฟังเสียงนก เสียงฟ้าร้องอะไรไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับเราก็จะไล่ห้างออกนะผมแต่ระหว่างก่อนที่เราจะไล่ห้างเราก็จะมานอนพักกันสักแป๊บหนึ่งครับผมโดยผมวันนี้ผมก็พาเปลมาด้วยครับผมเพราะว่านอนในเปลมันก็ปลอดภัยจากยุงนะผมพวกยุงอีกอย่างเราก็ปลูกต้นไม้มันก็มั่นคงนะผมเหมือนอ้างถ้าเราไม่กัดไอ้แน่นจริงๆก็อันตรายเหมือนกันนะครับโอเคครับผมกับความสูงประมาณ4 เมตรนะครับวันนี้ นอนห้างนั่งห้างครับผมฝากไว้พี่น้องท่านใดที่ยังไม่รู้ก็ฝากต้องเรียนรู้ก่อนนะผมก่อนที่เราจะมากัดอ้าง ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนนะครับผม ก็หากท่านใดมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผมถ้ามีท่านใดเข้ามาให้ความรู้แล้วก็ข้อคิดนะครับผมหากผมทำอะไรผิดลงไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็นอนฟังบรรยากาศในป่ากันไปก่อนนะครับผม ฟังเสียงนกเสียงกาอะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เข้ามาช่วงบ่ายแล้วครับท่านผู้ชม ก็เวลามันไม่ค่อยจะมีมากนะครับผม แต่ก็มีก็จะพยายามทำให้มีนะครับผม จะได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับ ก็ตอนคลิปแรกที่ผมทำลงไปนะผม ถ้าเกิดว่าถึง 1,000 วิว เราก็จะไปขัดห้างกันอีกสักจุดหนึ่งครับผม ไปหาจุดที่หมูป่ามันลงมาเล่นขี้โคลนอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะไปหาไม้ขัดห้าง แล้วก็นั่งซุมกันดูสักหนึ่งวันนะผม สักหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชม เผื่อว่าจะได้เจอตัวของเขา ไอ้เจอไม่เจอนี่ผมก็ไม่รู้ครับผม แต่ว่าหมูป่ามันก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนในสายห้วยไหนก็มีโอกาสเจอรอยของเขาเยอะ แต่ตัวนี่ผมว่าจะเจอจังๆนี่มันไม่ง่ายนะผม เพราะว่าหมูป่ามันเป็นสัตว์ที่จมูกไวมากครับผม เกิดเราเดินไปเนี่ย ได้กลิ่นเราได้ง่ายนะผม ไม่ว่าเราจะเดินทางเส้นทางนะผม พอลมพัดไปนะผม ก็พอเขาได้กลิ่นเขาก็จะวิ่งหนีแล้วครับ ซึ่งการที่เราจะไปขัดห้าง เราก็ต้องไปก่อนนะผม ต้องไปเช้าๆ แล้วก็แต่โอกาสที่เราจะเจอก็น่าจะไปช่วงบ่ายๆครับผม การพอเราไปขัดห้างช่วงเช้า เราต้องนอนรอครับผม นอนรอก็ช่วงบ่าย ประมาณช่วงบ่ายช่วงเย็นนะผม เพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยหมูป่าจะออกมากินนะผม ช่วงเที่ยงๆมันก็จะไปหลบในที่เหมือนมีไม้หักหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็ความคิดผมนะครับผม เพราะว่าจากที่ผมเดินในป่ามาก็ส่วนมากจะเจอช่วงเช้า ช่วงเช้าสู่ แล้วก็ไปเจอช่วงมืดอีกทีนึงครับผม ช่วงมืดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็นอนรอเวลาไปก่อนนะผม เดี๋ยวพอใกล้มืดเราก็ค่อยเดินทางออกจากป่าครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่กล้าอยู่นานๆนะครับ 7 นาฬิกา 27 นาทีแล้วครับท่าน ก็เดี๋ยวก็คงต้องเก็บสัมภาระนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดินทางออกจากป่า แต่ก่อนที่เราจะเดินทางออกจากป่านะครับผม เราก็จะทำการเอาห้างจุดนี้ออกก่อนนะครับผม เพราะว่าห้างจุดนี้มัน ผมมาสร้างไว้ในที่ที่ไม่ควรจะสร้างนะครับผม เพราะมันเป็นลำธารแล้วก็สร้างขวางลำธารนะครับ สร้างกล้นลำธารนะครับผม ผมก็เดี๋ยวก็เก็บเปลครับผม แล้วก็เก็บสัมภาระ กระเป๋าเป้สะพาย แล้วก็จะนำลงไปข้างล่าง แล้วก็จะขึ้นมาเอาห้างออกนะครับผม เพราะว่าโดนแล้ว <laughs> โดนแบบว่าโดนลงโทษ หรือว่าโดนทำโทษโดยที่เรามาทำ แต่เราก็ขอแล้วนะครับผม แต่อาจจะมีความผิดในจุดนี้ จุดที่เจ้าที่เจ้าทางก็คงไม่อยากให้เรามาสร้างห้างขวางลำห้วยลำคลองแบบนี้ ก็เลยต้องเอาออกนะครับท่านผู้ชม ก็บางทีถ้าผมสร้างห้างแบบว่าไม่ขวางห้วยลำธารนี่ก็อาจจะไม่คิดโทษหรือว่าถือสาโทษอะไร ลายห้างที่ผมได้ขัดไว้นะครับท่านผู้ชมครับผม ก็ ตอนแรกก็แกะเชือกออกนะครับผมทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็ทิ้งไม้ลงมาสองจุดที่ข้างลำห้วยนะครับ นี่ครับผม ก็ไม่ให้ไปขวางสายน้ำสายลำห้วยนะครับผม โอเคครับผม ก็เอาเศษไม้นี่ออก โอเค นะครับ เราไม่เอาอะไรไปขวางแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผม ก็ก่อนที่เราจะเดินออกจากป่าก็ต้องตรวจดูอุปกรณ์สัมภาระของเราทุกครั้งนะครับผม เพื่อที่จะเราไม่ลืมไว้ในป่า แล้วก็ไม่ต้องเดินกลับเข้ามาเอาไกลๆนะครับผม ต้องเช็คให้ดีนะครับผม ก่อนที่เราจะออก ต้องเช็คทุกอย่างเลยครับผม ตั้งแต่มีด ตั้งแต่เป้สะพาย หรือว่าอะไรมือถืออะไร ต้องเช็คให้หมดนะครับผม โอเคครับผม เดินทางออกจากป่าครับ ก็โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาจากป่าแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่ในลำธารแล้วครับผม ก็จะเดินออกจากลำธารไปประมาณไม่เกิน 1 กิโลก็จะไปถึงรถแล้วครับท่านผู้ชมครับผม แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็คงต้องปิดลาไปเพียงเท่านี้ครับผม คลิปนี้ผมมาแก้ในสิ่งที่ผมทำผิดไปนะผม ก็ต้องมาแก้ไขนะผม ให้มันถูกต้อง ก็หากท่านใดดูแล้วชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม ก็หากผมทำอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม ก็หากพี่น้องท่านใดดูแล้วคลิปผมอะไรที่ผมทำผิดก็ตักเตือนผมได้นะครับผม คลิปนี้ก็ปิดพี่น้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม